ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่องชุมพลคนรากหญ้านะครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ แค่จะมาอัปเดตการเพาะไม้ไผ่กิมซุงเนาะครับ ไม้ไผ่กิมซุงที่เพาะไว้เนาะครับ เพาะไว้ประมาณเดือนครึ่งแล้วเนาะครับ คิดว่าน่าจะพร้อมปลูกได้แล้วเนาะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาลงปลูกเนาะครับ ลงปลูกในป่าหญ้าคาเนาะครับ ในดงหญ้าคาเนาะครับ เพราะว่าได้ชำไว้ประมาณ 10 กิ่งเนาะครับ ทำการชำเองเนาะครับ ไปขอกิ่งเพิ่นมาแล้วก็เอามาชำเองเนาะครับ ชำได้ประมาณ 45 วันเนาะครับ หลังจาก 45 วันแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะครับว่าเขาจะมีรูปแบบแล้วก็ลักษณะแบบใดเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ หลังจาก 45 วันผ่านไปเนาะครับ นี่ครับ เขาก็จะแตกกิ่งแขนงเนาะครับ นี่ ยาวสวยครับ สวยครับ อันนี้เป็นการจะปลูกไว้อีกประมาณ 10 ต้นเนาะครับ ปลูกไว้ในป่าหญ้าคาของเฮาเนาะครับ อันนี้ก็ไปขอกิ่งเนาะครับ จากท่านที่เพิ่นปลูกอยู่แล้วเนาะครับ ไปขอกิ่งแขนงเนาะครับ เป็นกิ่งแขนง การขยายพันธุ์ไผ่กิมซุงนี่เป็นเรื่องง่ายครับ บ่ยากครับ ขยายพันธุ์ไผ่กิมซุง แค่เฮามีกิ่งแขนงเนาะครับ แล้วก็มีรากอากาศเนาะครับ เฮาก็ไปตัดมาแล้วมาชำไว้นะครับ ประมาณ 45 วันเนาะครับ เขาก็จะแตกแขนงออกมาเนาะครับ แตกแขนงออกมาทุกต้นเนาะครับ ตัดประมาณสองข้อเนาะครับ วิธีการจั่งใด มีเคล็ดลับจั่งใด ก็บ่ยากนะครับ วิธีการชำไผ่กิมซุง เดี๋ยวมีเวลาว่างเนาะครับ จะมาชำให้เบิ่งเนาะครับ อันนี้ก็เป็นน้อยหน่าครับ มะเขียบพันธุ์หนังบ้านเฮาครับ ได้ซื้อเพิ่นมาเนาะครับ ก็ต้นละบ่แพงเนาะครับ ไปซื้อเพิ่นมา เดี๋ยวจะลงปลูกพร้อมกันเนาะครับ ในวันพรุ่งนี้เนาะครับเนาะ ปลูกให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับว่า ถ้าปลูกในป่าหญ้าคาแล้วมันจะเป็นจั่งใดเนาะครับ ไผ่กิมซุงเนาะครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งครับ อัปเดตว่า หลังจากได้ทำการขยายพันธุ์ของไผ่กิมซุงแล้ว 45 วันเนาะครับ ต้นเขาจะโตส่ำใดเนาะครับ ก็แตกแขนงดีครับ แตกแขนงดี สวยงามครับ พร้อมปลูก พร้อมปลูกได้เลยเนาะครับ45วันแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็มาอัปเดตแค่นี้ครับ เดี๋ยว ตอนปลูก เดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่งเนาะครับ การปลูกก็บ่ยากครับ สำหรับมือใหม่เนาะครับ มือเก่า เพิ่นก็จะ รู้แล้วนะครับ อาจจะรู้แล้วแต่ว่าสำหรับมือใหม่ ท่านที่ยัง บ่รู้เนาะครับ ตั้งแต่วิธีการชำกิ่งเนาะครับ วิธีการปลูกเนาะครับ มือใหม่ก็อาจยังสิบ่ฮู้เนาะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเที่ยนึงเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ ช่องชุมพลคนรากหญ้านะครับ ฝากติดตามนำแหน่เด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้จบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับ ขอบคุณทุกการรับชม เนาะครับ ทุกการติดตามเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ